ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค รายการที่เหล่าผู้ท้าฝันต้องแข่งขันโชคชะตาและความสามารถ ซึ่งคนที่เป็นแชมป์เท่านั้นจะมีสิทธิ์เข้าไปลุ้นเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งแสน บาทจากตู้เสี่ยงโชค ซึ่งสมหวังเงินสั่งได้จะมอบเงินรางวัลเติมฝัน ต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริง และวันนี้ฟังเพลงเพราะสุดฟินจากศิลปินรุ่นใหม่ตัวท็อปสุดปัง
ที่โทรมานี้เพราะบังเอิญพี่มีหัวใจ
ยูกิเพชรพกา หนัวมา แล้ว
และผู้ท้าฝันคนใหม่ที่มาทำความฝันเพื่อเด็กๆที่มีใจรักในเสียงเพลง
แล้วทำไมคนต้องมาเรียนกับครูฝิ่น
เพราะว่าราคามันจับถึงได้ แต่ว่าเด็กบางคนมันเป็นความฝันของเขาเผื่อแบบเขาจะต่อยอดไปได้อีกอะค่ะ ก็เลยอยากจะสอนในราคาที่เขาเอื้อมถึงแล้วก็สานฝันให้เด็กๆได้ด้วยค่ะ
คนสุขคือคู่บ่าวสาว คนเศร้าคือเรา นอนหนาวใจฝ่อ
พี่เสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจ อ่อน
จริงๆคาดหวังกับเพลงนี้กะว่าเออน่าจะต้องพริ้วเนาะ แต่ดูตะกุกตะกักเหมือนกัน ยังยังดู ไม่นิ่ง